ครับพบกับพี่โจ๊ก Varinthorn's Channel นะครับพอดีวันนี้พี่โจ๊กอยู่ข้างนอกเนาะก็เลยอาจจะตัดวิดีโอลวกๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ได้เอาคอมมาเนาะมีในแท็บเล็ต พี่โจ๊กจะมาโชว์การ stake ให้ดูนะครับ อย่างเกม CPAN เนาะเกม crypto plane เหรียญเขาชื่อ CPAN นะครับ ก็เห็นเพื่อนๆถามมาว่ามัน stake ยังไงจะมาโชว์ ทีนี้ในตัว crypto car เนี่ยพี่โจ๊กทำให้ไม่ได้ เพราะว่าเหรียญพี่โจ๊กไม่ถึงนะ แต่ตอนนี้ของ CPAN เนี่ยพี่โจ๊กเหรียญถึงวิธีการนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาแล้วสมัคร MetaMask ให้เรียบร้อยนะ พอสมัคร MetaMask เสร็จปุ๊บก็กดไปที่อันนี้เป็นเวอร์ชันมือถือนะครับ ในแท็บเล็ตนะ กดที่มุมบนที่ขีด3ขีดตรงนี้ เราก็เลือกไปที่ staking นะครับ กดไปที่ staking ปึ้ง สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เหรียญพี่โจ๊กเนี่ยถ้ากดดูมันจะมีเหรียญบอกอยู่ว่ามี 224 เหรียญเห็นไหมครับ คือขั้นตอนการ stake ของเขา พอกดมาปุ๊บ ตอนนี้มันจะมี pool อยู่ทั้งหมด 3 อันนะ pool เก่าของเขาจะชื่อว่า CPAN Investor กับ CPAN Lover นะ เพื่อนๆอย่ากดผิดนะ เพราะว่าถ้ากด stake 2 อันไปนี้ มันจะย้อนกลับไม่ได้เลย ให้เลื่อนมาข้างล่างนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดก็จะเขียนว่า CryptoGuards Whitelist นะ แล้วก็ Minimum Stake คือ 200 เหรียญเนาะ Lock Day เนี่ย 15-45 วันเลยนะ แล้วมันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อเนาะ ทีนี้เขาบอกว่ามันจะปิดก็คือวันที่ 14 ตอนตี 4ตอน 4โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ status เนี่ยมีคน stake ไปแล้วประมาณ 2,862,000 เหรียญนะครับ โอเค จากนั้นให้เราเลือกที่นี่นะที่เป็นรูปดาวนะเพื่อนๆดูดีๆนะ อย่าไปเลือกอันที่เป็นรูปหมาเนาะ ก็พอเลือกเสร็จแล้วเขาจะเขียนว่า CryptoGuards Whitelist จากนั้นกดที่ stake นะครับ ปึ้ง เขาก็จะถามว่า stake 200 CPAN เนี่ย to get a ticket ก็คือเอา ticket นะครับ จากนั้นเอาอะไรนะครับ พอเขาขึ้นว่า stake 200 CPAN นะรับ ticket ใช่ไหมครับ จากนั้นเขาบอกว่าให้ read กฎระเบียบตามนี้เนาะ ก็คือเขาบอกว่าแต่ละ account เนี่ยสามารถ buy ได้แค่1 ticket นะ แล้วก็ lock time เนี่ยจะ random นะ ดูดีนะ will be random from 15-45 วัน random นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชนะ เราจะสามารถ unstake ออกได้เมื่อ lock time เกินจากที่เราได้มา 15-45 วันเนาะ ถ้า you โชคดี Whitelist winner นะ 30 CPAN จะ not be refund และ you จะ get 170 คือถ้าเราได้เป็นผู้โชคดีเนี่ยเขาจะยึดเรา 30 CPAN นะ แล้วเราก็จะได้คืนมา 170 CPAN นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นถ้าเรายอมรับทุกอย่างแล้วล็อกเหรียญ 45 วันนะเพื่อนๆ แล้วแต่ random นะ เรามาดูกันว่าพี่จะได้เท่าไหร่เนาะ ก็กด confirm ปึ้ง ระบบก็จะเริ่มทำเข้าไปเนาะ โอเค เขาจะเขียนว่าเราโดนล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่ของพี่โชโดนล็อก โอ้โห เต็ม max เลยนะเนี่ย ครับก็จะได้รหัสมาตามนี้เนาะ วันนี้วันที่ 10 ใช่ไหมครับ วันที่ 10 200 CPAN โดนยึดไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ whitelist มา 1 อันละ วันที่ 10 ถึงวันที่ 24 โดนกี่วันเนาะ เดี๋ยวนะ วันที่ 10 ถึงวันที่ 14 7 โอ้โห 7 1 7 7 2 4 3 21 7 4 28 7 8 5 เกือบ 45 วันเลยครับ เต็ม max เลยครับ โดนไปเต็มเต็ม max ประมาณอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ พี่โจว่าเขา random อะไรก็อาจจะ fix 45 วันเนาะอาจจะเป็นกลไกของเขานะฮะในการที่จะดึงเหรียญเข้าไปนะครับ ก็วิธีทำแค่นี้เองครับเพื่อนๆ แล้วก็รอว่าเราจะได้หรือไม่ได้เป็นการสุ่มนะครับ ก็เป็นเทคนิคในการดึงเงินเข้าในระบบเขานะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูจะได้ตัดสินใจกันอีกทีนะครับ ว่าเราระหว่างที่เราจะไปซื้อเหรียญใน Exchange เลยซึ่งจะเปิดอีกไม่กี่วันนะครับ กับการที่เราจะเอาเงิน 200 เพื่อไป stake ตรงนี้ แทนที่เราจะได้ซื้อเครื่องบินลำใหม่อะไรมันคุ้มกว่ากันนะ ก็ถือว่าเอามาให้ดูแล้วเพื่อนๆไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้พี่โจไปแล้วครับสวัสดีครับ